สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนข่อยสิเข้างานเนาะค่ะบ่ายสามข่อยมาย่างเล่นข้างโรงแรมค่ะพี่น้อง แล้วหมู่เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยพ้ออิหยังค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยมาพ้อตำลึงเยอรมันนะคะ มาดูกันพี่น้อง โอ้ยได้พอกำหนึ่งดูจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิตำป่นเนาะค่ะ แล้วก็แจ่วกับผักตำลึงเยอรมันค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยค่ะ ได้กำหนึ่งเนาะค่ะ มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเป็นตาสะออนหลายเบิ่งเนี่ยจ้ะโอ้ยงามคักงามแน่เนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นสิตำป่นกินแบบแซ่บๆเลยจ้ะ แต่ว่าก็เสียดายคักค่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยต้องเริ่มเฮ็ดงานตอนบ่ายสามเนาะค่ะ มีเวลาเก็บได้น้อยเดียวค่ะ นี่ค่ะ ได้พอกำหนึ่งได้พอตำป่นมื้ออื่นอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันค่ะว่ามันขึ้นหม้องจั่งใดเนาะเพื่อพี่น้องบ่เคยเห็นบ่เคยรู้จักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันสิเป็นยอดจั่งซี้ค่ะ มันก็สิเป็นเครือคืออันผักตำลึงบ้านเฮาค่ะ แล้วก็สิแตกยอดขึ้นมาเนาะค่ะ เครือมันก็สิใหญ่ส่ำนิ้วก้อยส่ำหยังนี่ล่ะค่ะ เป็นสีขาวเนาะค่ะ ข่อยก็ลืมถ่ายเครือมันให้เบิ่ง นี่ค่ะ มันก็เลื้อยขึ้นตามกกไม้คือตำลึงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เด็ดเอายอดอ่อนมันค่ะ เอามาต้มหรือว่าเอาไปผัดใส่ไข่ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องแซ่บหลายค่ะ มื้ออื่นข่อยสิตำป่นแจ่วผักตำลึงเยอรมันเด้อค่ะพี่น้อง อย่าลืมติดตามชมนะคะ